ใครที่ใช้ LINE OA ในการติดตามลูกค้านะคะ จะรู้เลยว่าเทคนิคการ broadcast นะคะ เป็นอีกหนึ่งเทคนิคค่ะ ที่ทำให้คุณสามารถกระตุ้นยอดขายได้ดีมากๆ แต่ข้อจำกัดก็คือถ้าคุณมีคนติดตามค่อนข้างเยอะนะคะ เกิน ห้าพัน คนขึ้นไปถึง หมื่น คนเนี่ย คุณจะสามารถ broadcast ได้เพียง สามถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้น และถ้าคุณอยากจะ broadcast ให้ได้มากกว่านี้ วันนี้นะคะจอยรินมีเทคนิคมานำเสนอค่ะ ให้คุณประหยัดค่า broadcast แต่สามารถส่งข้อมูลให้ตรงใจกลุ่มลูกค้าเป้าหมายและช่วยเพิ่มยอดให้คุณได้ค่ะ ใครที่ใช้ LINE OA นะคะแล้วก็ซื้อแพ็กเกจรายเดือนเป็นแบบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ข้อความถูกไหมคะ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าคุณมีคนติดตามอยู่ หมื่น คน คุณจะสามารถ broadcast ได้เพียง สาม ครั้งกับอีก ห้าพัน คนเท่านั้น ก็คือเหมือนแค่อาทิตย์ละครั้งเท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากจะทยอยให้ถี่กว่านี้ล่ะคะทำยังไงให้เราสามารถที่จะ broadcast ไปหากลุ่มเป้าหมายได้ตรงใจแล้วก็ความถี่เพียงพอด้วย ใน LINE OA นะคะจะมีแท็ก ซึ่งแท็กเนี้ยคุณสามารถที่จะสร้างเองได้นะคะ คุณสามารถตั้งแท็กของคุณเองได้หนึ่งเทคนิคง่ายๆของจรินนะคะ ก็คือแยกไปเลยค่ะว่าลูกค้าหรือผู้สอบถามนี่ ดังนั้นถ้าคุณแยกคนสองกลุ่มนี้ได้นะคะ ติดแท็กแยกหมายความว่าไม่ใช่ทุกคนจะเป็นลูกค้าของคุณ และไม่ใช่ทุกคนจะเป็นคนที่มาสอบถามอย่างเดียวถูกไหมคะ ถ้าคุณแยกจากก้อนกลมๆเนี่ยออกเป็นสองฝั่ง คุณก็สามารถประหยัด broadcast ได้แล้วแน่ๆเลยค่ะ พอเรารู้สถานะของลูกค้าและระหว่างสอบถามกับลูกค้าสองฝั่งนี้นะคะ จะต้องการไม่เหมือนกัน ถ้าสมมุติว่าคนที่ต้องการการสอบถามเนี่ยบางทีเขายังไม่มั่นใจเออเขายังอยู่ในการลังเลดูคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติเป็นร้านอาหารเนี่ยคุณอาจจะต้องส่งบรรยากาศหรือรีวิวของลูกค้า หรืออะไรก็ตามที่ทำให้เขามั่นใจอ่ะให้เขาอยากจะมาใช้สินค้าหรือบริการของคุณอ่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นสายอาหารเสริม หรือว่าเป็นสายของความสวยความงาม หรือสกินแคร์อย่างเงี้ยก็ให้ส่งเป็น before after นะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะทำให้เขาเนี่ยเกิดความมั่นใจในตัวคุณมากยิ่งขึ้นทำให้เขาเกิดกระบวนการการตัดสินใจ ดังนั้นการที่คุณจะ broadcast ไปหากลุ่มผู้สอบถามอ่ากลุ่มว่าที่ลูกค้ากับกลุ่มลูกค้าแล้วแน่นอนค่ะคอนเทนต์มันต้องไม่เหมือนกัน สามารถใช้คอนเทนต์เลือกคอนเทนต์ที่ตรงจิตตรงใจนะคะ เกาให้ถูกที่คันนะคะ ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะสร้างยอดขายได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะ broadcast ไปหาลูกค้าลูกค้าเก่า เขารู้อยู่แล้วว่าของคุณเนี่ยมันดียังไงนะคะ อร่อยยังไง หรือว่าใช้แล้วดียังไง เขาก็จะมีการอยากที่จะ repeat order เนาะอยากที่จะการซื้อซ้ำดังนั้นเวลาจะบอกไปหากลุ่มลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าที่ซื้อคุณแล้วอะ่ะก็อาจจะบอกเป็นโปรโมชั่นพิเศษคำพูดก็ต้องแบบโปรยให้มันแบบถึงใจนิดนึงสำหรับลูกค้า วี ไอ พี อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งกลุ่มเนี้ยเขาต้องการความ วี ไอ พี ต้องการการดูแลนะคะ แล้วก็ต้องการโปรโมชั่นที่สำคัญก็คือเขามีประสบการณ์ที่ใช้ของคุณแล้ว ดังนั้นเวลาคุณมี Product ใหม่อะไร ระหว่างกลุ่มว่าที่ลูกค้ากับกลุ่มลูกค้านะคะ จอยรินจะเลือกบอกไปยังลูกค้าเก่าก่อนค่ะ เพราะว่าเขามีความเชื่อมั่นนะ มีความชอบเราแล้ว ดังนั้นถ้าเรามีสินค้าใหม่ ดังนั้นกลุ่มลูกค้าเก่าค่ะ จะเป็นกลุ่มแรกนะคะ ที่จะทำให้คุณสามารถเกิดยอดขายได้เลย โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะอะไรคะเขาชอบคุณมาแล้วอ่ะเขาเคยรู้แล้วว่าสินค้าคุณตัวที่เขาเคยทดลองเนี่ยมันดี ดังนั้นถ้าคุณออกสินค้ามาใหม่อ่ะมันก็ดีอย่างแน่นอน สิ่งนี้เป็นสายสัมพันธ์กันมานะคะ ดังนั้นเองเนี่ยวันนี้นะจอยรินให้เทคนิคแล้วนะคะ ในการประหยัด broadcast ง่ายๆเลยค่ะ คุณไปแยกก้อนกลมๆของคุณนะคะ ออกเป็นแท็กสอบถามแล้วก็แท็กลูกค้านะคะ แท็กลูกค้า แท็กลูกค้า แท็กสอบถาม แท็กสอบถาม แท็กลูกค้า แยกใหญ่ๆเป็นสองกลุ่มแบบนี้ แค่สองกลุ่มแบบนี้คิดคอนเทนต์ใส่ลงไปก็ไม่เหมือนกันแล้วค่ะ แล้วรับรองว่า broadcast ของคุณทุกข้อความที่คุณส่งไปสามารถเกิดเป็นยอดเงินยอดขายกลับมาให้คุณแบบ คุณต้องยิ้มอ่ะอ่าเทคนิคนี้นะคะ นอกจากประหยัดค่า broadcast แล้วนะคะ จะสามารถช่วยคุณเพิ่มยอดขายได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ แล้วยอดขายเพิ่มขึ้นนะ อย่าลืมมาคอมเมนต์นะคะ หรือพูดคุยกันได้ที่ Line at Coachjoyrin นะคะ ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจาะลึกการใช้ Line OA นะคะจอยรินมีคอร์สพิชิตยอดขายด้วย Line OA นะคะ คุณจะได้รู้ทุกเทคนิคที่นำไปใช้ให้เกิดยอดได้จริงนะคะ แล้วเหมาะกับธุรกิจของคุณ เพราะว่าจรินเน้นเป็น private course ก็คือเอาธุรกิจของคุณมากางเลย แล้วก็ดูว่าฟังก์ชันไหนของ Line OA ที่คุณจำเป็นต้องใช้บ้าง ถ้าอันไหนไม่จำเป็นเรารู้แต่เรายังไม่ได้เอามาผูกเป็นกลยุทธ์ให้นะคะ เพื่อให้คุณใช้ฟังก์ชันที่มันเหมาะสมกับธุรกิจคุณจริงๆ ถ้าใครสนใจนะคะ ราคาคอร์สนี้นะคะ ปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะคะถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ จนจบมาถึงตอนนี้นะคะจรินมีราคาพิเศษให้อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ถ้าใครสนใจแคปหน้าจอนี้มานะคะ แล้วก็ add มาที่ Line at Coachjoyrin เพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษนี้ค่ะ แล้วถ้าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่อยากทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ แล้วอยากมีเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริงนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ